สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นวัน ที่อากาศดีมากๆนะคะฝนไม่ตกนะคะก็ทำคลิปได้สบายเลยนะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนคือเสียงมอเตอร์ไซค์ขับผ่านบ้านมั่งก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะคะ เรามาดู เลขนะคะ เลขตั้งตัวพยัญชนะข้างบนนะคะก็จะมี เก้าตัวนะคะก็คือตั้งแต่เลข6ด้านหน้าจนมาถึงเลข8ด้านล่างก็จะมี9ตัวนะคะ สังเกตความแตกต่างนะคะ0819668 0819668ก็ไม่แตกต่างอะไรนะคะตาแถวด้านหน้าก็จะเห็นว่าเลข100ชัดเจนเป็นเลขไทยนะคะแล้วก็มี พระพักตร์ของพ่อหลวงรัชกาลที่9นะคะ เรามาสังเกตกันเรื่อยๆนะคะ ลายเซ็นของรัฐมนตรีว่าการกระทรวง การคลัง ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะธนบัตรเป็นเงินชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย เรามาพลิก กันแล้วนะคะพลิกกันแล้วพลิกกันเลยนะคะว่าด้านล่างเป็นภาพของใคร นะพลิกไม่ได้ หลืนนะคะ ก็เป็น ภาพ เทิดพระเกียรติของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชตั้งแต่พ.ศ. 2311 ถึง 2325 ราคาก็100สวยมากนะคะ เราจะเห็นว่า สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็ เป็น พระมหากษัตริย์ที่กู้เอกราช ให้ประเทศไทยมาหลายครั้งนะคะ ด้านล่างตรงนี้ก็เป็นวัดนะคะ เป็นวัด แล้วก็มีภาพส่งมานะคะ แล้วเรามาดูด้านหน้าอีกครั้งนะคะด้านหน้าก็เป็นพ่อหลวงรัชกาลที่9นะคะ ต่อไปมาดู นี่ก็พ่อหลวงรัชกาลที่9เหมือนกันนะคะรัฐบาลไทยธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย ราคาก็20 บาทนะคะ เลขจะมีด้านซ้ายด้านขวานะคะก็คือ901712 901712นี่ถ้าเป็นเลขตองค่ะ เหมือนกันนะคะ นำไปขายก็ได้เบี้ยนะคะ รัฐบาลไทยมีครุฑอยู่ตรงกลางต้องสังเกตนะคะการที่เรานำเงินสะสมไว้ในกระปุกหรือกระเป๋าของเราเราต้องสังเกตว่ามีอะไรแตกต่างมั่งถ้าอะไรแตกต่างเราไม่ได้ดูเราก็เสียสิทธิ์นะคะบางทีเอาไปขายได้เป็นหมื่นเป็นแสนเราเสียดายนะคะแต่สำหรับช่องนี้ถ้า พูดว่ารับซื้อเป็นหมื่นเป็นแสนจะไม่พูดนะคะถ้าพูดก็ต้องซื้อเลยถ้าไม่ซื้อไม่พูดนะคะ ธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะคะราคา20 บาทเรามาพลิกดูด้านล่างนะคะ ว่าเป็นภาพอะไร ด้านล่าง เราจะเห็นว่าเป็นภาพ เดี๋ยวอ่านหนังสือก่อนนะคะ โทษฐานปลอมหรือแปลงธนบัตร ถ้าว่าปลอมแปลงธนบัตรขึ้นมาจับฉ่ายก็คือจำคุกตลอดชีวิตนะคะ ถ้าเข้าไปตอน 30 หลอดชีวิตเราไปเสียอยู่ตอนไหนก็จำหลอดชีวิตเลย นอกจากเขาจะมีการลดหย่อนโทษให้นั่นแล้วแต่นะคะ หรือจำคุกอย่างสูง 20 ปี และปรับอย่างสูง 40,000 บาทนะคะ เขาเขียนไว้ชัดเจนตรงนี้นะคะ ด้านหลังนี่เป็นทำเนียบรัฐบาลไหมคะ ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ อาจจะตอบผิดไปบ้างก็ต้องขออภัยนะคะ แต่ถ้าความรู้สึกของตัวเองเป็นทำเนียบรัฐบาล ถ้าว่าเกิดไม่ใช่ ให้ท่านคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ เพราะช่วงนี้ก็ไม่ได้ชำนาญอะไรมากมายค่ะ พอรู้นะคะ พอทราบมั่งกับธนบัตรต่างๆ นะคะ ด้านหลังก็จะให้เห็นชัดๆ นะคะ ว่ามีภาพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ทรงกู้เอกราชให้ชาติไทยนะคะ ให้เราอยู่สุขสบายมาจนถึงปัจจุบันนะคะ บรรพบุรุษสมัยก่อนไม่ว่าจะเป็นพระมหากษัตริย์หรือผู้นำทั้งหลายเหน็ดเหนื่อยแล้วก็เสียชีวิตมาเพื่อชาติไทยมากมายที่เราเรียนกันมานะคะ เขาเทิดพระเกียรตินะคะ เราก็ควรที่จะจดจำเอาไว้นะคะ ว่าพระองค์ไหนมั่งที่ได้ทำประโยชน์ให้แก่บ้านเมืองของเรานะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขออำลาทุกท่านไปก่อนนะคะ กับช่องเหรียญของรักของหวง ขอให้ท่านมีความสุขกับการรับชม จะมีเหรียญและธนบัตรมาให้รับชมเรื่อยๆ ซ้ำมั่งไม่ซ้ำมั่งเป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่ว่าแต่ละคลิปก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ คำพูดก็ไม่เหมือน การให้ความรู้ก็คนละเรื่องละราวนะคะ บางที สำหรับวันนี้ขออำลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ